สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen เช่นเคย กับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆนะฮะ เพราะว่า ในคลิปเนี้ยเราจะคุยถึง หลายอย่างแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคมเปญอากิโตะบทที่สอง รวมถึง อ่า เรื่องในอนาคตด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมันมีเรื่องของ collabo ที่จะมาในอนาคตเนาะ ซึ่งหลายคนน่าจะให้ความสนใจเรื่อง collabo ส่วนใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้ข้อมูล collabo มันยังไม่มีไม่มีเท่าไหร่ครับ มีแค่ทฤษฎีหรือว่า เรียกว่าการมโนแล้วกัน เออ น่าจะพูดอย่างนั้นมากกว่า ทีเนี้ยเดี๋ยวผมขอพูดถึงรายละเอียดแคมเปญก่อนนะ แล้วก็พูดถึงตู้ นะครับ แล้วเราจะค่อยมาเป็น แบ่งช่วงเป็นคลิปพูดคุยเรื่องในอนาคตกันเนาะ โอเคมา ช่วงแรกเนี่ยเราจะมาพูดถึงแคมเปญอากิโตะบทที่สองกัน แคมเปญในเรื่องอากิโตะบทที่สองเนี่ยมันจะเป็น Another Story นะครับ ก็คือเดี๋ยวมันจะเพิ่ม ต่อจากบทที่หนึ่ง ใน Another Story เนาะ ทีเนี้ยรายละเอียดแคมเปญเนี่ยมันก็จะมีแค่ login bonus ที่แจกกล่องคิ้วสีฟ้าที่เอาไว้อัพหุ่นเออ แล้วตัวภารกิจแคมเปญก็ไม่มีการแจกเพชรนะครับ เพราะว่า Another Story ถือว่าไม่ใช่แคมเปญในเรื่องหลัก แต่แค่เหมือนเป็น อ่าเล่าเรื่องของอากิโตะเฉยๆอะ ว่าอากิโตะไปทำอะไรในช่วงนั้นตามภาพยนตร์นั่นแหละเออ แล้วก็มีการแจกเพชรไม่ไม่ใช่แจกเพชรอ่าพิซซ่าพิซซ่าเออพิซซ่าถาดใหญ่ ก็ถือว่าโอเคนะ ช่วงหลังมานี้เกมค่อนข้างแจกพิซซ่าเยอะก็ถือว่าโอเคแหละ แต่โดยส่วนตัวคืออยากได้เพชรมากกว่าตอนนี้เออ แล้วก็มีของอัพอะไรสี่สิบชิ้น น่าจะเป็นของที่เอาไว้แลกของอากิโตะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แล้วก็มีตู้ของบทที่สองครับ อ่า ตู้อากิโตะบทที่สองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตู้ที่ ไม่ควรมองข้าม แต่ ถ้าไม่ได้อวยก็ข้ามได้ <laughs> คือตู้นี้มันดีตรงที่ว่าทุกตัวละครทุก คนที่เป็นนักบินในตู้เนี้ย มันมีหุ่นแถม ไม่ว่าจะเป็นเลล่า ซีดาว อ่า special type เป็นหมากพิเศษนะครับ อ่าไอพวกตัวละครอากิโตะเนี่ยบอกไว้ก่อนนะ ที่อยู่ตรงหน้าตู้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ไม่ใช่ตัว limit มันเป็นตัวละครที่พอหมดช่วงไปแล้ว ก็จะลงตู้ถาวร เออ เหมือนพวกอากิโตะเอยอันนาเอยแล้วก็ ไอ้คลาสเนาะ ก็ที่จะมีโอกาสหลุด rate ทุกตู้หลังจากนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ก็คือมาสุ่มช่วงที่มัน pick up ก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ว่าอันนี้เป็นสำหรับคนที่อวยอากิโตะเป็นหลักนะ เออ ก็เลล่าเนี่ยเป็นตัวสีดาวเนาะแล้วก็จะมีหุ่นแถมคืออเล็กซานเดอร์ Type Zero Two ของเลล่า นะครับ ก็เรียกได้ว่า น่าจะเป็นตัวละครที่หลายคนรอคอยนะครับตัวเลล่า จริงๆเลล่าที่ผมเห็น ภาพ ที่เป็น art เนี่ยมันคนละ art ที่กับผมเคยเห็นนะ อ่า หลายคนน่าจะเคยเห็น Now Loading ของเกมนี้เนาะมันจะมี art ของ ตัวละครแทรกมาบางๆอ่ะอย่างอากิโตะเนี่ยคือ art เดียวกับที่เป็นตัวกาชาใช่ไหม แต่ของไลล่าเลล่าเนี่ยของเลล่ามัน ไม่เหมือนกันเท่าไหร่ฮะเลล่าจะเป็นชุดทหารเนาะอันนี้จะมาเป็นชุดนักบินเนี่ย ผมเลยคิดว่าเลล่าอาจจะมีอีกชุดหนึ่งในอนาคตก็ได้นะครับ แต่โอเคในเมื่อคุณเธอมีหุ่นแถมก็ถือว่าดีอ่ะนะครับถือว่าดีนะครับต่อมา ริว ริวเป็น queen สามดาวมีอเล็กซานเดอร์ Type Zero Two ริวให้แถมด้วย ก็คือเป็น queen damage อะดาวนะแล้วก็จะมีตัวของยูกิยะ ยูกิยะก็เป็น queen สามดาวที่มีหุ่นแถมเป็น อ่าอเล็กซานเดอร์ Type Zero Two ยูกิยะนะครับ ก็ น่าจะเป็นสายปืนยิงไกลมั้ง ดาวนะ ถ้าเป็นสาย stealth ก็ถือว่าดีมากเลยเออ ต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวของอายาโนะสามดาว queen type เหมือนกัน เป็นแล้วก็มีหุ่นเป็นอเล็กซานเดอร์ Type Zero Two อายาโนะ เอาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดใครได้กดตู้ที่หนึ่งแล้วได้สมาชิกครบเนี่ยแล้วมากดตู้สองเนี่ยคือเล่นทีมได้ ในระดับหนึ่งเลยนะ ก็เอาง่ายๆคือ อ่าอากิโตะมีกี่คนมีสามคนใช่ป่ะ แล้วก็มีตู้เนี้ยประมาณสี่คนแล้ว ก็ประมาณเจ็ดคนได้แล้วก็หาสมาชิกทดแทนอีกสามคนทำทีมได้แหละเออ ทำทีมอากิโตะได้ ก็ทีมนี้ขาดอะไรทีมนี้ขาดแค่ตัวม้าตัวผลิตแต้ม เพราะที่เหลือมันมีมีครบแล้วอ่ะตัว queen ส่วนใหญ่ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นอากิโตะ queen สี่ดาว แล้วก็มีพวกเลียวพวกยูกิยะอายาโนะ queen สามดาว แล้วก็มีตัวเลล่าที่เป็น special type ที่นะดูทรงแล้วจะเป็น skill leader อ่า skill leader คืออะไร skill ผู้นำอ่ะ แบบ ที่ลงมาปุ๊บบวก buff ให้กับกลุ่มอะไรแบบเนี้ยเออ อย่างเช่นกลุ่ม Double Zero ได้ buff เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มป้องกัน เพิ่มความเร็วอะไรแบบเนี้ย เออ เหมือน skill ของไอลูเบียวบทล่าสุดอะที่ว่า ลงมาปุ๊บแจกความเร็วให้กับกลุ่มต่อต้านบิทเนียอะไรแบบเนี้ยเออ ก็จะประมาณนี้ เออโดยส่วนตัวคือตู้นี้ดีนะเพราะว่ามันมีทั้งนักบินใหม่แล้วก็หุ่นแถมทุกคนเลย เอาง่ายๆต่อให้สุ่มสามดาวก็ผมผมยังรู้สึกว่ายังคุ้มอ่ะ เพราะว่ามันได้หุ่นแถม และเป็นตัวละครสามดาวที่เรียกได้ว่าไม่ได้ลงตู้นานแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่เกมหลังๆเนี่ยคือลงแต่สี่ดาว สามดาวมีน้อยมากส่วนมากก็คือมีมีเพิ่มไม่กี่ครั้งเองมั้งเออ แรกๆมีเยอะแต่หลังๆมีน้อย แต่พอจะมีทีก็มามาเยอะเลย เออ ตัวเนี้ยความน่ากดค่อนข้างสูงแหละแต่เดี๋ยวค่อยมาดูเรื่อง skill นักบินแล้วก็ตัวของหุ่นอีกทีนึง เนาะ ก็ ไอตัวแคมเปญเนี้ยมันจะมาตอนวันที่สิบเอ็ดมกราตอนบ่ายสามนะฮะก็เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตข้อมูลหลัง หลังอีเวนต์มาหลังแคมเปญมานะครับ โอเคก็คงจบรายละเอียดประมาณนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะก็มี แคมเปญแคมเปญ Another Story มาบทที่สองนะครับ ด่านมันก็คงจะมีเพชรให้นิดหน่อย แล้วก็มี Quest Turtle ที่จะให้เพชรอีก หนึ่งพัน ถ้าเล่นครบหมดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในแคมเปญภารกิจไม่มีนะแคมเปญภารกิจอาจจะมีแค่แจกของ เป็นพิซซ่าอะไรแบบเนี้ยเออ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ เนื้อเรื่องย่อยอ่ะเอออีเวนต์เนื้อเรื่องย่อยที่ได้เพชรน้อยกว่าอีเวนต์ story อีเวนต์ story เนี่ยต่อให้คุณเล่นยังไงก็ยังได้เกือบเพชรเกือบประมาณ สามพัน เพชรนะในนี้อาจจะได้ประมาณแค่ สองพัน เพชรกว่าๆไม่ถึง สามพัน ก็ไปเก็บเพชรเอาเองอะไรแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวตัดช่วงไปช่วงคุยเล่นแล้วกัน ช่วงคุยเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอ พูดถึง collabo เป็นหลักก่อนแล้วกัน คราวเนี้ยเราเราเราเคยพูดถึง collabo ที่เกี่ยวกับว่า ผมเคยพูดถึงเรื่อง เป็นไปได้ไหมที่เขาจะเอาภาพยนตร์เรื่องการคืนชีพของลูลูชมาเป็น collabo อันนั้นเป็นแค่ผมผมคิดว่าเป็นทฤษฎีอย่างหนึ่งเออ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเริ่มมีข้อมูลคร่าวๆที่เป็นไปได้แล้วเพราะว่า เรามีพูดถึง อ่าในไลฟ์สดจริงๆอ่ะมันมีเรื่องภาพยนตร์เรื่องใหม่ด้วยนะครับ อ่าก็คือตัวของ Code Geass Recapture ซึ่งไอ้ Recapture เนี่ยในตอนแรกผมกะจะพูดนะในคลิปไลฟ์สดแต่ว่า ข้อมูลมันไม่ค่อยมีอะไรมาก มีแค่บอกว่ามีตัวละครใหม่มีหุ่นใหม่นะครับ และในปัจจุบันเนี่ยมันมี trailer มาแล้วผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้เห็น trailer ผ่านตาบ้างนะฮะ ซึ่งใน trailer เนี่ยก็จะมีทั้งตัวละครใหม่ หุ่นใหม่ประมาณสามเครื่องได้แล้วก็ วันที่ฉาย วันที่ฉายก็คือเดือนพฤษภา แต่ยังไม่บอกวันมั้ง เออ ทีนี้เนี่ยประเด็นอยู่ตรงวันที่ฉายเนี่ยแหละ วันที่ฉายเนี่ยมันบอกว่าเดือนพฤษภาคม เดือนที่ห้า ซึ่งมันตรงกับวันครบรอบเกมของเกม Lost Story เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นพอดี เกม Lost เอ่อ เกม Lost Story ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ย เปิดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาใช่ไหม แล้วในการที่เขาไม่บอกวันฉายเนี่ย บอกแค่เดือนเนี่ย มันก็เลยทำให้ตีความเลยว่า ไม่แน่นะ อีเวนต์ collabo เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องนี้แทน ก็คือ Recapture เพราะว่า Material ในการโฆษณามันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ่นตัวละครใหม่เอ่ย ที่มีทั้งตัวเอกสองคนเนาะ หุ่นหนึ่งเครื่อง อ่า ไอหุ่นสีดำตัวนี้แหละ เออ แล้วก็จะมี อ่า เหล่าบรรดาตัวละครที่ ที่มากมายที่เราเห็นใน trailer แหละ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง จริงๆ ถ้าเกิดเราไปดูทาง Official คงจะมีบอกข้อมูลแล้วล่ะ แต่ผมกะจะรอดู trailer ปล่อยมากกว่านี้ เออ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มปล่อยโฆษณามากขึ้น คือบรรดาตัวละครใหม่มันก็เพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกสองคนเนาะ ผู้หญิงที่เป็นตัวละครใหม่ แล้วก็มีตัวร้าย ไม่แน่ใจว่าตัวร้ายไหม แต่หน้าตามันตัวร้าย <laughs> ทีนี้ผมเลยคิดว่าเรื่อง Recapture อ่ะ มันมีโอกาสเป็น collabo สูงมาก เพราะว่ามันมาเดือนห้าพอดี และอีกอย่างหนึ่งในไลฟ์สดมันบอกว่าในในปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะมันจะมีอีเวนต์ collabo ใช่ไหม ก็เป็นไปได้ว่าไอตัว Recapture เนี่ยแหละ คืออีเวนต์ collabo เออ อีเวนต์ collabo มาตอนฉลองครบรอบเกมหนึ่งเกมสองปีก็เป็นไปได้เหมือนตอนอากิโตะอากิโตะมาตอน หนึ่งจุดห้า ปีใช่ป่ะ แล้วถ้าเกิดตัวของ อีเวนต์ collabo เนี่ย จะมาในทรงแบบอย่างเงี้ย จะมาในทรง Recapture มาปุ๊บ ไม่แน่ใจว่าจะมาเป็น Event Story หรือว่าจะมาเป็น Another Story แต่แอบเชียร์ไปทาง Another Story นะ เพราะว่ามันยังน้อยเนี่ย สมมุติว่าเราสุ่มไม่ได้จริง แต่ตัวหุ่นตัวนักบินเนี่ย มันมีโอกาสลงตู้ธรรมดาไง แต่ถ้าเกิดเป็น Event Story อ่ะ มันก็ต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะได้โอกาสลงตู้ธรรมดา หรือว่าเป็นตัว Limited Edition ไปเลยอ่ะ เออเนาะ ก็แบบประมาณนี้ที่ผมคิดนะ โอเคละใครคิดว่า collabo เป็นยังไงเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะคิดว่าอยากให้เกมอื่นมากกว่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า จักรวาลหุ่นยนต์ หรืออย่าง Super Robot Wars มีส่วนร่วมในเกมนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเอาเป็นกลุ่มไอดอล เอาจริงๆผมแอบเชียร์ไปทาง เกมอื่นมากกว่าที่จะเป็นจักรวาลของโคกิอาร์เนาะ ถ้าเกิดเขาจะทำมาขายอะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาจะเอามาโปรโมทตัวของ เกมหรือว่าตัวของหนัง Recapture ที่จะมาในอนาคตเนี่ย น่าจะมาส่งแบบโปรโมทหนังมากกว่าเออ แบบเอ้ย เพิ่งไปดูหนังมาใช่ไหมมาเล่นเกมนี้สิตอนนี้มีอีเวนต์ collabo อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ <laughs> เออหรือไม่ก็แบบ เอ้ยไปเล่นเกม Lost Story มาใช่ไหมที่มันมีอีเวนต์ collabo ไปดูหนังซะสิตอนนี้หนังฉายอยู่เออผมก็คิดอย่างนี้แหละเออประมาณนั้น อันนี้คือเราคุยกันแบบเรื่องในอนาคตเกี่ยวกับ collabo นะแต่ไม่แน่ยังไม่แน่ใจว่า collabo ใช่ Recapture ไหมแต่ มันก็เข้าข่าวแล้วไงว่า collabo อ่ะ มันมาในปีนี้แต่ยังไม่บอกว่าเดือนไหนแต่ว่าตัวหนังอ่ะมันประกาศแล้วไงว่าเดือนพฤษภา ซึ่งมันเป็นเดือน ตรงกับครบรอบเกมสองปีของ ตัว เกมมือถือ Lost Story พอดี แต่มันยังไม่มีการประกาศ เป็นทางการของ Official นะว่า Event Collabo คือ Recapture ยังนะเดี๋ยวอาจจะมีการประกาศในอนาคตแหละแต่ว่าน่าจะมาช่วงใกล้ๆเดือนสี่เดือนห้า คิดว่านะ เพราะว่า ตอนนี้ตัวตัวเกมมันกักข้อมูลอยู่แหละและเราก็ยังไม่รู้ ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เออ ผมเลยแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีอ่ะหรือว่าไม่ได้เติมตังอะไรแบบเนี้ย คงดอมเพชรได้แล้วในช่วงนี้ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ย เรียกได้ว่าน่าจะมีอีกหลายตู้ที่น่าสุ่มแหละแต่ว่า ถ้าตู้ไหนที่มันเป็นตัวธรรมดาอะไรเงี้ยเก็บไว้ดีกว่าเออ เก็บให้ไว้ดีกว่าไว้ตู้ไว้เผื่ออีเวนต์ collabo มันเป็นตัว limited อะไรเงี้ยแล้วคุณ อยากได้มากแต่ว่ามันสุ่มไม่ได้อะไรเงี้ย สองร้อยโล ก็เคยถึงมาแล้วเนาะ สำหรับบางคน ผมยังไม่เคยถึงสองร้อยโลนะแต่เต็มที่ก็คือสุ่มไม่ได้เลยก็มีนะครับอย่างไอ้ตู้ ลูรุชวันเกิดที่ผ่านมาแล้วก็ตู้ไอ้ลูรุชเบียลคีย์บอร์ด ก็ ผมก็สุ่มไม่ได้นะ แอบเสียดายนิดนึงอยากได้หุ่นใหม่กับตัว skill นักบินอะไรเงี้ยเออ แต่ช่วยไม่ได้ในเมื่อสุ่มไม่ได้เดี๋ยวไปลุ้นในอนาคตแล้วกันว่า มันจะหลุด rate ในตู้สุ่มฟรีรายวันหรือว่า ไปลุ้นเอาตอนครบรอบเกมสองปีเลย <laughs> ไอ้มันต้องมีสุ่มฟรีสองร้อยครั้งอยู่แล้วอ่ะ เดานะมันต้องมีอยู่แล้ว แต่แต่ถ้าให้ดีอ่ะอยากได้แบบตั๋วการันตีสี่ดาวแถมช่วงหลังวันนี้ไม่ค่อยมีเลยไอ้ตั๋วสี่ดาวอ่ะมีมีเหมือนไม่มีอ่ะยกเว้นต้องไปซื้อแพทเอาอ่ะ แพทที่เขามีแถมให้อ่ะแบบ แพทฉลองครบรอบเกมสองปีมีตัวการันตีสี่ดาว อะไรแบบเนี้ยหรือไม่ก็ตู้ Step Up เออ ตู้ Step Up ที่ใช้แพทเติมอะไรเงี้ย โอเค เรื่องพูดคุยเรื่อง collabo คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็เรื่องแคมเปญอากิโตะก็มันไม่มีอะไรมากครับ มันอย่างที่ทุกคนรู้อะ มันก็มีแค่อัพแพดมา มีตัวละครใหม่มาสี่ตัว มีหุ่นแถม เออ มีด่านใหม่มา มี challenge ให้เราเล่น เล่นขำๆในช่วงนี้ เดือนนี้เราจะมีวันเกิดของโคเนเลียในวันที่ สิบสาม เนาะ แล้วก็วันที่ สิบสาม เนี่ยเป็นวันเกิดผมพอดีด้วย ก็เอาจริงๆนะตั้งแต่เข้าปีใหม่มา ผมยังไม่ได้สีดาวตัวใหม่สักคนเลยมั้งเนี่ย เออ รู้สึกว่าต้นตั้งแต่ต้นปีมารู้สึกเกลือๆยังบอกไม่ถูก แต่เกมอื่นเนี่ยค่อนข้างสุ่มปกติ เออ แต่เกมนี้ค่อนข้างแบบ ผมยังหยุดอยู่กับที่นะ ไม่ถึงตัว ไอ ดี เนี่ยแบบไม่มีนักบินใหม่มา แต่ว่าอย่างน้อยโอเค บทล่าสุดมันยังได้หุ่นแถมไง อย่างตัวคุเมโซเกสึ ที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นที่จับตามองของใครหลายๆคนเลยหุ่นตัวใหม่นะฮะ คือมันทั้งเท่ทั้งเก่งอ่ะ เออ skill ก็ดีครับ เพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่ในเกมนี้ไม่ก็เป็นบิทเนีย <laughs> เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครใครได้มานี่คือเอามาเล่นลง challenge สบายอ่ะ ลงลงเอสตาสบายเลย เออ โอเค ในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เกี่ยวกับแคมเปญอากิโตะบทที่สองเนาะ แล้วก็เรื่องพูดคุยเกี่ยวกับ collabo อ่า ถ้าเกิดใครมีความเห็นยังไงเรื่อง collabo ที่ผมพูดไปเนี่ย โพสในคอมเมนต์ได้นะฮะ ผมรับฟังทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ